รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้พฤติกรรมที่เป็นปัญหาและก็อยู่ในสื่อที่เราเรียนรู้กันทุกวันในข่าวมากที่สุดก็คือเรื่องของการละเมิด สิทธิของกันและกัน รุนแรงบ้างไม่รุนแรงบ้าง เป็นลักษณะของพฤติกรรมลักษณะต่างๆ วันนี้รายการรักลูกให้ถูกทาง เรียนถามคุณธามเชื้อสถาปนศิริจากไทย PBS ว่าพฤติกรรมของเด็กที่อาจจะมีการใช้โซเชียลมีเดียแล้วก็เป็นเรื่องของการละเมิดกันนั้น คุณพ่อคุณแม่สามารถจะทำอะไรได้บ้าง และเข้าใจเรื่องพวกนี้กันได้อย่างไรได้บ้างค่ะ
บางครั้งเด็กๆนะครับลูกบุตรหลานของเราเนี่ยอาจจะใช้สื่อสังคมออนไลน์แล้วก็ไปละเมิดสิทธิ์คนอื่นนะครับการละเมิดสิทธิ์คนอื่นหมายถึงว่าการคุกคามคนอื่นด้วยนะครับเช่นการโพสต์การด่าการประณามนะครับการ ใช้คำวาจาที่หยาบคายเวลาที่เราลูกของเราเนี่ยเมื่อทะเลาะกันเมื่อด่ากันเมื่อบริภาษกันบนพื้นที่สาธารณะอย่างอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับกฎหมายจะเข้ามาดูแลนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นการหมิ่นประมาทนะครับเพราะฉะนั้น พ่อแม่ควรที่จะทำความเข้าใจอันดับหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าบอกลูกๆของท่านว่าการสื่อสารบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่ใช่พื้นที่ส่วนตัว เด็กวัยรุ่นส่วนมากที่เติบโตมาหลังปี 2000 เป็นต้นมาเนี่ยนะครับจะเข้าใจว่าอินเทอร์เน็ตเป็นพื้นที่ส่วนตัวของฉันนะครับข้อเท็จจริงทางกฎหมายก็คือว่าอินเทอร์เน็ตเป็นพื้นที่สาธารณะ อันที่2ก็คือว่าการละเมิดสิทธิ์อย่างอื่นเนี่ยอาจจะหมายถึงการคุกคามผู้อื่นนะครับการคุกคามในที่นี้ก็คือการทำให้เขารู้สึกไม่มั่นคงไม่มั่นใจหรือว่ารู้สึกตกใจรู้สึกเสียขวัญก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นการใช้อินเทอร์เน็ตที่ดีเนี่ยนะครับก็คือการรู้จักความรับผิดรับชอบนะครับอะไรที่ไม่ดีเนี่ยนะครับไม่ควรที่จะไปโพสต์บนอินเทอร์เน็ตนะครับเพราะว่าถึงลบไปแล้วถึง delete มันไปแล้วเนี่ยนะครับข้อมูลต่างๆนั้นยังคงมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเด็กๆอาจจะไม่รู้นะครับว่าข้อมูลต่างๆเหล่านี้อาจจะสืบเสาะหาค้นหาในภายหลังได้นะครับและที่สุดท้ายสำคัญเนี่ยมันอาจจะเป็นหลักฐานทางกฎหมายในการฟ้องร้องก็ได้
การมีเทคโนโลยีซึ่งอยู่ในมือของเด็กๆนั้น มันก็เป็นการแสดงว่าเราสามารถจะแสดงความคิดเห็นได้ เรียนรู้หาเหตุหาผลได้ แต่ขณะเดียวกันก็ต้องติด อาวุธในทางทักษะในการใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสมให้กับเด็กได้ เทคโนโลยีนั้นจึงจะเป็นประโยชน์และสร้างประโยชน์ให้กับมวลมนุษยชาติ มากกว่าจะเป็นเรื่องของการทำลายกันและกัน และเป็นการแสดงออกของการที่อยากจะเบียดเบียนกันและกันในรูปแบบต่างๆ ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ทักษะที่บ้านไหนอยากจะให้ลูกของเรานั้นมีเลย พบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง